สวัสดีครับ มาเก็บบักถั่วไปตำเลยพี่น้อง บักถั่ว พอได้ตำอยู่ครับบ่หลายแต่พอได้ตำเนาะนี่ เป็นคิดจากยาเบิ่งคราวเดียวเมื่อวานเบิ่งบ่ทันได้อันนี้เลยครับสิฟ้าวแล้วสิฟ้าวแล้ว อ่าฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บมันสิ อ๋ออันนี้เคลียร์เพิ่นหัด อันนี้พี่น้องเริ่ม เริ่มเริ่มฟ้าวแล้วแหม อืม เด็ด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  เนาะครับ ไม่หลายหน่วยอยู่เลยครับ นี่ฟิ อืม มันแดดโพดพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง อิหยังก็เหี่ยวเบิดแดด เนาะ ขนาดบ่ทันได้อั่นฮอดเที่ยงเดะครับแดดว่าซั่น อืม นี่ได้หลายหน่วยเติบอยู่เดะนี่พี่พอตำอยู่ครับ พอตำ เห็นบ่ครับคันคันบ่ฟ้าวเก็บก็สิ หน่วยมันสิฟ้าวๆแหมครับมันสิแบบ เริ่มแบบ แก่จัดจั่งซี้แหมครับเนาะ อืมนี่ อืม เห็นบ่หน่วยนี้ หน่วยนี้ก็อันนี้ครับนี่ นี่ เนี่ยครับหน่วยนี้ฟ้าวแล้ว โอ้เสียดายเก็บช้าโพดพี่น้อง นี่พี่ เมื่อวานผมเบิ่งมันก็บ่ทันได้นี่เด้พี่น้องมันกำลังอัน คือยังบ่ทันได้ บ่ทันได้หน่วยใหญ่ปานใดแหมพอมามื้อนี้เอ้า คราวเดียว หน่วยใหญ่จนว่าฟ้าวเบิดโอ้ยเนาะ มากินตำบักถั่วนำกันเด้อบัดนี้ ได้หลายเติบอยู่นี่นี่ เมื่อวานว่าสิเก็บแต่ว่าหากบ่ทันพอ พอมาเบิ่งมื้อนี้เอ้าคราวเดียวเนาะไปแล้ว พี่น้อง มันกำลัง พอดี อันนี้หน่อยกำลังขึ้นมาปงจอมาอีกเรื่อยๆพี่น้อง นี่หน่อยอยู่ นี่อันนี้เอาไว้ถ่ามือลื่นมือรุ่นข้าวเดียวละ เก็บบักกัน มะระขี้นกไปกินน้ำ ไปกินกับน้ำเนาะครับโอ้อันนี้ก็หน่อยเถอะ พี่ ได้อยู่พี่น้องพี่อันนึง ได้หลายเติบแล้วเด้นี่ ได้หลายเติบอยู่ เนาะครับ ในนี้ก็พอในนี้ก็ได้ โอเค เมื่องันบักบวบไหมครับบักบวบเหลี่ยม จ่อเซลสะเซลส้มเลยพี่น้อง แล้วสิเลาะหาอันมะระขี้นกเบิ่งสิมีบ่พี่น้อง ได้สองหน่วยแล้วเบิ่งหน่วยนี้หน่วยใหญ่โพดพี่ กินบ่ได้แล้วล่ะแก่แล้ว บ่มี ไปลองรอหาเบิ่งครับส่ำนี้ก็พอตำแล้วล่ะครับพี่น้องไปไปเฮา ใส่พริกแห้งนะครับ พริกแห้งหลายเติบ เป็นตาเผ็ดแต่บัดนี้ ถ้ามาพริกเริ่มแหลกแล้วนะครับ ก็สิแหลกให้พริกหยาบบ่ได้พริกบ่แห้งแห้ง ก็ใส่บักถั่วนะครับอันนี้บักถั่ว ถั่ว ถั่วที่เก็บมาได้นะครับ อืม อืมตำง่ายอยู่เด้บักถั่ว มันเติมฟ้าวแล้วเนาะบักถั่วไหมข้าวเดียว ใส่อีกนะครับพี่น้อง ตำในที่พ่อโยโย่นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะปรุงเครื่อง เครื่อง ใส่ เกลือเทศนะครับ เกลือเทศใส่จักสองหน่วยพอ ความนัวนะครับ ก็ใส่แบบ นาว นาวจักหน่วยหนึ่ง นะครับไม่ค่อยมีน้ำปานใดบางนาวเนาะ ใส่หน่วยหนึ่งเลยครับ จากนั้นก็จะเป็นผงนัวนะครับผงนัว ผงนัว หลายเติบ ใส่หลายเติบนี่เหรียญฝาขาวนะครับ ใส่จากสองสามบวง ครับอีกเติมอีกหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง นะครับ ตำให้เข้ากันแบบนี้ นัวนัว อืม สีสัน นัวปลาแดก แล้วก็โดดเดือเด้งดังเดือเด้งดังใช่ละ ซิมมามาดิ พอดีแล้ว ใส่จานแบบนี้ จะกินแบบนี้ ใส่หลายเติบอยู่ด้วยละ เนี่ยครับไปกินน้ำกันแบบนี้พี่น้องมาแบบนี้กินข้าวน้ำกันแบบนี้ครับ ได้ ทอดไข่พร้อมตำถั่ว อืม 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 คือเลยเนาะว่ามีหม่องวางเนาะครับ โอ้จังในแดดหอนคักแท้ อืม อืม ทอดไข่ใส่ผักขะพี่น้อง อืม ขนมซัว อืม อืม ตำบักถั่วจากสวน ที่เก็บมานะครับ อืม อืมผักใส่ น่ากินอก อืม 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 ขมอำลำดีเลย อืม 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 งั้น เป็นตะแก่เลยพี่น้อง อืม อืมผมแก่แล้ว อืม แมงวันก็หลาย อืม จั่งใดฮ้อนล่ะพี่น้องว่าบ่ ฮ้อนแรง อืม ในมันแก่นะพี่น้องเนาะ แก่มันก็กินบ่แซ่บนะครับ กินบ่ทันคือแก่กินบ่แซ่บเลย มะระขี้นก ฟังกินยังมันหลายผด มากินก็กินบ่ได้พี่น้องแก่แห้งผด ในมันนั่นในมันแข็ง อืม แซ่บแซ่บ เข้ากันเนาะ ทอดไก่ไข่เจียว อืม รำคาญแมงวันพี่น้อง มันหลายห่าง ได้กี่กำจัดจังได ใช้แนวอันดักแล้วก็แล้ว อืม อืม ตอมแนวอยู่แนวกินตอมคนนี่ไหมครับ อืม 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 กินผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมอืม อืม สุดยอด มาแล้วนะครับ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว พอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง